ค่ะ
นานมาแล้
อันนี้คือหน้าบ้านนะคะหันเข้าทะเลแล้วก็ด้านหลัง
ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
เป็นภูเขา บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อันนี้ถ้าจัดสวนจัดมุมนั่งเล่นอะไรก็งดงาม
เพื่อวันหนึ่งจะบัง
อันนี้ก็จะเป็น
ลมหนา
มุมที่น้ำไหล
ว และคอยเป็นร่มเงา
นี่ถ้าปลูกแบบ ปลูกต้นไม้ก็คงจะดีนะคะเพราะว่า
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา
เวลาน้ำไหลก็จะไหลตลอดก็จะเป็นบริเวณตรงหน้าบ้าน
ทุกๆคน
เนี่ยค่ะก็
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
เดินจากระเบียงเข้าไป
เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็น
หลังคารั่ว
ในบ้านเรา
ฝ้ารั่ว
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จนวันนี้
ค่ะอันนี้คือห้องนอนที่หนึ่ง เดินลงมา
ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
อ๋อถ้าจอดรถเสร็จแล้วเดินลงนี้
แผ่นดินยังกว้างไกล
จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า
อันนี้ก็จะเป็นบันได แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู
เป็นห้องเล็ก เล็ก ห้องเลือก
่
ขาพังแล้ว
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
ต้องเปลี่ยนหลังคา ตัวเลยประตูอะไรเงี้ย
จะรวมใจเข้ามา
อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สอง
จะมีเพียงสัญญา
ห้องนอนนี้ค่อนข้างจะกว้างใหญ่
ในหัวใจ
ห้องนอนห้องที่สอง แล้วก็ถัดมาก็คือ
จากวันนี้สักหมื่นปี
ห้องครัว ห้องครัวแล้วก็
ต้นไม้ที่พ่อปลูก
เป็นโซน ห้องครัว
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม
นี่เป็นทางลงจากลานจอดรถ
จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป
ก็จะเป็นบันไดแบบนี้
ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
แล้วก็ลงมาซ้ายมือห้องแรก ก็จะเป็นที่นอนเอ้ยเป็นห้องนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ แล้วเปิดมาก็จะเป็น ระเบียง แบบนี้ค่ะ ทุกอย่าง พื้นนี่แบบต้องรื้อทำใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ ฝ้าก็ ปลวก กินหมดแล้วค่ะ พื้นนี่เวลาเดินแล้วเหยียบแล้วมันจะแบบ ยุบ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  วงกบก็ พังแล้วปลวกกินหมดแล้วค่ะ คือโดยรวมๆแล้วที่เป็นเกี่ยวกับไม้นี่ปลวกกินนะคะ
อยู่ข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อเป็นเมนโฮอยู่ข้างล่าง
อยู่มันก็ไหลมีมีทางลงข้างบ้านเนี่ยครับ
แสดงว่าวางระบบค่อนข้างจะดีพอสมควร
มันวางเอาไว้แบบนี้ครับ
กี่ปีแล้วคะพี่
โครงการนี้สามสิบ
สามสิบปีแล้วเหรอคะ มีหน้าละบ้านถึงได้
บ้านก็โครงสร้างโอเคถ้าเกิดจะทำใหม่ก็ต้องเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนวงกตประตูพวกนี้ครับ
อันนี้หลังนี้ก็ทอดทิ้งไว้
อันนี้กำลังจะเขากำลังจะให้ซ่อม
อ๋อ
ต้นไม้มันล้มทับ
อ๋อ เป็นญาติกันไหมคะ
เปล่าครับสองหลังนี้เป็นญาติกันสองหลังซ้ายขวานี่ครับ ด้านขวามือเนี่ย
ที่จอดรถนี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ล่มที่สุด
บรรยากาศแบบว่าน่าแบบ มาแบบบาร์บีคิวเลย แล้วก็ตรงมุมนู้นข้างล่างก็จะมีมุมที่สำหรับเอาไว้นั่งได้อีก
อยู่ด้านล่างด้านล่างตรงใต้ต้นไม้ครับ
ค่ะ เวลาพายุมาที่นี่น่ากลัวไหมคะ
เอ่อก็โอเคลมค่อนข้างแรง แต่มีต้นไม้บัง
นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงหินสวยน้ำใสค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณบ้านนะคะ หลังคา วงกบ ฝ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า ทั้งหมด เรียบร้อยค่ะ ไปหมดแล้วค่ะ คือโดยรวมๆแล้วน่าจะใช้ได้แต่โครงสร้างนะคะ ที่ ที่ยังใช้ได้อยู่ ก็ทั้งหมดก็ เป็นตามสภาพนี้ค่ะ ที่เห็น อันนี้จะเป็นบ้านข้างๆนะคะ ที่รีโนเวทเสร็จแล้วก็จะเป็นสภาพนี้เลย ก็น่าอยู่นะคะ location คือหน้าทะเลหลังภูเขาค่ะฮวงจุ้ยดีมาก นี่เลย บรรยากาศ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆ อันนี้จะเป็นบริเวณที่จอดรถของบ้านข้างๆนะคะ แล้วก็เวลาจอดรถเราก็ขึ้นมาข้างหลัง ด้านนี้ค่ะ ฝนตกนี่มีน้ำท่วมไหมคะ
ไม่ครับไม่ผมตกน้ำไม่เคยท่วมเพราะมันมีรางระบายน้ำอย่างนี้ แล้วก็มีท่อระบายน้ำแบบชั้นล่าง
อ๋อ มีรางน้ำ เพราะว่าติดเขาเนี่ย น่ากลัวอยู่อย่างเดียวคือน้ำ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลงมาชั้นที่สอง ระเบียงหน้าบ้านบรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะ คือที่นี่ได้อยู่แล้วแบบพักผ่อนนี้ดีมากเลยนะคะ ถ้าทำดีๆแล้วคงจะสวยมากเลย ดูบรรยากาศสิคะ อารมณ์แบบ รีสอร์ทรีสอร์ทตลอด อันนี้ก็เป็นที่นั่ง ถ้าทำดูดูแลดีๆก็ที่นั่ง แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสวน บ้านข้างๆก็ renovate เสร็จเรียบร้อยก็สวยงามนะคะ บริเวณสวน แล้วก็ลงไป ด้านนี้ก็คือทะเลเลยค่ะ ชั้นสอง ลงชั้นสาม แล้วเหมือนเรานับ นับจากข้างบนลงมาข้างล่างก็ได้ เป็นบ้านสามชั้น พื้นพื้นของบันไดนี้มันจะเป็นปูนใช่ไหมคะ
เป็นปูนครับ แล้วก็แล้วก็แปะด้วยเอ่อ
อ๋อ
ไอ้
ปาเก้
ปาเก้ครับ
อย่างนี้ต้องรื้อปาเก้
อันนี้เปลี่ยน บางอันที่ผุก็เปลี่ยนได้แล้วอันอันที่ไม่ผุคือขัดได้ครับขัดแล้วก็ลงลงแลกเกอร์ลงเชลแลกพวก เข็มเกตพวกนี้ มันก็จะเงา
เฟอร์นิเจอร์นี่คือต้องรื้อทิ้งหมดเลย ทุกห้องจะมีระเบียงหมดเลยนะคะ ก็เหมาะแก่การพักผ่อนมาก นี่ด้านข้างค่ะ ก็สามารถจัดสวน แล้วก็พื้นที่ก็แบ่งโดยตามเขตแนวสายไฟฟ้านะคะ สามารถดูแนวจากเสาไฟฟ้าได้ ถ้าอยู่ตรงนี้จะเห็นทะเลเลยนะคะ แล้วก็ลมทะเลจะเย็นมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก